ทุกคนค่ะ ตอนนี้แม่ก้อยอยู่ที่มะขามฟอเรสต์รีสอร์ทค่ะทุกคน เป็นห้องพักที่อยู่ติดกับครัวมะขามรีสอร์ทครัวมะขามนะปกติอะแม่ก้อยมากินข้าวที่ครัวมะขามบ่อยมาก ถ้าเกิดใครตาม review จะรู้ว่าแม่ก้อยอ่ะชอบมากินข้าวที่ครัวมะขาม แต่พอดีวันนี้จะเป็นทริปแบบว่าก่อนเปิดเทอมก็เลยพาเด็กๆมาก่อนที่จะเปิดเทอมอาทิตย์หน้าค่ะ ที่นี่คือมะขามฟอเรสต์รีสอร์ทค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เราได้ห้องราคา 1,300 บาทสามารถนอนได้ 2 คน ไม่มีตู้เย็นนะ แล้วก็ไม่มีเตียงเสริมด้วยค่ะห้องนี้ เราก็เลยเลือก 2 ห้องติดกันด้านบนแม่ลูกค่ะ อันนี้เป็นห้องเบอร์ 23 ของลูกนะคะนี่เป็นเตียงเดี่ยว เด็กๆเขาอยู่ในห้องแหละ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องแม่ก้อยกันนะคะ อันนี้เป็นห้องเบอร์ 24 ค่ะ แล้วก็มุมพิเศษคือนี่เลยเราเห็นวิวของเขื่อนขุนด่านปราการชลด้วยค่ะทุกคน วันนี้เรามาฝนตก แต่ไม่เป็นไรเพราะเมื่อกี้ไปเล่น ATV มาแล้ว เละตุ้มเปะมาแล้วค่ะ ก็เลยขอเข้าห้องก่อน แล้วเดี๋ยวช่วงเย็นๆว่าจะพาเด็กๆไปขับรถเล่นที่เขื่อนกันค่ะ เพราะว่าเขื่อนปิด6โมงเย็นเนาะ อันนี้มัน3โมงเองค่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องทุกคนมินิมอลราคา 1,300 บาท นี่เลยค่ะ มีทีวีให้นะคะ แต่ไม่มีตู้เย็นนะ เน้นว่า 1,300 บาทไม่มีตู้เย็นค่ะ แล้วก็ห้องเนี้ยจะเป็นเตียงคู่ แม่ก้อยก็คือจะนอนห้องนี้นะคะ ส่วนเด็กๆจะเป็นเตียงเดี่ยวปล่อยให้เขานอนไปเตียงเดี่ยว 2 อันเนาะ แล้วก็มีเป็น ประตูห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำสไตล์มินิมอลแล้วก็แยกแห้งเปียกชัดเจนค่ะทุกคนก็โอเค นี่น่ารักน่ารักกระปอกกระแป๊กโอเคสะอาดสะอ้านดีค่ะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ห้องที่เราจองก็จะเป็นนี่เลยวิวรีสอร์ทค่ะทุกคนเนาะก็จะมีสระว่ายน้ำตะมอตะแม่นู่นคุณลุงก็เตรียมสระว่ายน้ำไว้ให้แล้วนะคะ ราคา 1,300 บาทนี่จะบอกว่ารวมอาหารเช้าด้วยนะคะ ทุกคนเนี่ยสระว่ายน้ำตะมอตะแมะ แล้วก็ห้องอาหารนะคะทางนู้น ส่วนห้องของแม่ก้อยเนี่ย1,300 บาทเนี่ยจะมี 3 ตึก 3 ตึก ตึกนึงจะมี 4 ห้องทุกคนก็คือจองได้แต่จริงๆแล้วอะความตั้งใจของเราเราอยากได้ห้องริม น้ำแต่ว่าห้องริมน้ำเต็มก็เลยอ่ะไม่เป็นไรไหนๆก็ต้องจองแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่นี่มีตั้งแต่ราคา 1,000 เนาะ1,000 นอนได้ 2 คนแต่เป็นตึกนู้นตึกรวมอะ
ตึกรวม
ตึกรวมจะ3ชั้นจะมีห้อง1,100อ่ะก็900กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยก็ห้อง1,300คือห้องที่แม่ก้อยเช่าวันนี้ แล้วก็จะมีห้อง1,700ค่ะ จะมีตู้เย็นให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเสริมได้นะห้อง1,700จะเสริมได้หนึ่งที่ ห้อง1,700เสริมหนึ่งที่จะอยู่ที่400 บาทเตียงเสริมนะคะ ได้แค่นั้นได้แค่3คน แต่ว่าแม่ก้อยก็คือคิดว่ามากัน4คนก็เลยจอง2ห้องไปเลย แล้วก็เนี่ยค่ะวิวบรรยากาศ แต่วันนี้ฝนตกแต่ถามว่าอย่าไปซีเรียสเพราะว่าไหนๆเราก็จะมาเล่นน้ำไหนๆเราก็จะมาเล่น ATV ลุยน้ำกันแล้วค่ะ ก็เลย นี่แต่ตอนเย็นไปเล่นน้ำกัน
ทุกคนตื่นแล้ว เมื่อคืนฝนตกหนักมากก็นอนสบายแหละ เพราะว่าไม่ได้ไปไหน พอกินข้าวมาเสร็จแล้วก็มานอน คนบางคนแปลกที่นอนก็ไม่หลับ เนี่ยเราจะพาไปที่ดูน้ำตกใช่ไหมไม่ใช่น้ำตก
ใช่
ก็
ก็น้ำตกแหละ
น้ำแหละก็น้ำตกแหละเพราะว่ามันเป็นน้ำตกที่มาจากวังตะไคร้เพราะว่าเราอะนอนที่นี่ใช่ไหมคะตรงข้ามรีสอร์ทก็คือวังตะไคร้ แล้วก็ที่นี่มีสระว่ายน้ำเล็กๆตะมุตะมิเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวมากินอาหารเช้าให้กินอาหารเช้า7 โมงถึง9 โมงแต่ว่าเราจะเดินไปดูน้ำตกก่อน เนี่ยบ้านริมน้ำจะมี3หลัง บ้านริมน้ำมี3หลัง เนี่ย บ้านริมน้ำมี3หลังเราเดี๋ยวคราวหน้าเราพยายามจองให้ทัน <laughs> คือมันจองไม่ทันไง มีอันนี้จริงๆอ่ะมันน่าจะเป็นแบบที่ให้นั่งกินอ่ะนะ นี่นะคะทุกคน ตรงนู้นก็จะเป็นสะพานข้ามไปวังตะไคร้
เราจะไปโน่นเหรอ
เราจะไปนู่นแหละ ทำไม ไม่
น้ำแรงมาก
ไม่แรงหรอกจับดู
น้ำแรงมาก ไปอย่าไปมันเปียกน้ำแรงมาก
ดูร้านอาหารครัวมะขามเขากำลังตั้ง
ขึ้นขาไหม ไปดูนะ คนเขาช่วยคนได้นะ ดูซี่ก็ไม่มีนะ
เย็นมาก เดี๋ยวค่อยมาถ่ายก็แล้วกันละเย็นมากแคมป์ของน้องเขา
อันนี้คือสุดเขตของเราแล้วเขาก็กางเต็นท์
ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็คือเป็นเขตรีสอร์ทแล้วก็ ข้างๆก็คือจะเป็นที่กางเต็นท์สมมุติว่ามีเพื่อนใช่ไหมสมมติมีเพื่อนว่าถ้าเกิดใครสายกางเต็นท์อยู่ใกล้ๆกัน เธอมาตรงนี้เลยค่ะเธอไปอยู่ข้างหลังฟอเรสต์รีสอร์ทได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าใครแบบสายแบบว่าลูกเต้าเล็กๆของอย่างคุณแม่ก็คืออยู่ห้องพักไปก็มา say hello กันตรงกลาง เพื่อนๆคะก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาพักที่ มะขามฟอเรสต์รีสอร์ทนะคะก็คือข้อห้ามเขาก็จะมีก็คือหนึ่งที่นี่ห้ามสัตว์เลี้ยงเข้าเด็ดขาดเลยนะคะสำหรับใครที่ มีน้องหมาเหมือนแม่ก้อยก็ ไม่เหมาะเนาะแล้วก็หนึ่งอันนี้ก็คือเป็นซุ้มที่เขาให้มีไว้ให้นั่งรับประทานอาหารนะคะแต่ที่นี่เขามีครัวมะขามของเขารับประทานที่นู่น แล้วก็หนึ่งห้ามใช้เสียงห้ามใช้ลำโพงนะคะแล้วก็ งดประกอบอาหารทุกชนิดแล้วก็งดให้อาหารสัตว์ภายในรีสอร์ทเพราะว่า รีสอร์ทเนี่ยเขาห้ามสัตว์เลี้ยงเข้าแต่ตัวของที่นี่เองอ่ะเขามีน้องหมาอยู่หลายตัวมาก <laughs> ประมาณนั้นค่ะสำหรับใครนะคะที่จะเอาน้องหมาเข้าพักที่นี่ก็คือผ่านไปได้เลยแล้วก็ใครที่จะซื้อแบบอุ้ย มาที่นี่อยากจะกินหมูกระทะริมข้างข้างข้างห้องพักอันนี้ก็งดนะคะเพราะว่าที่นี่เขาก็ไม่ให้สั่งอะไรเข้ามา ที่นี่คือสงบเงียบจริงๆแล้วก็มีอาหารเช้ารวมให้นะคะก็คือจะแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเนาะ นี่กี่โมง
บรรยากาศสวย จะต้องชอบความสงบ
สงบ
แต่ปลอดภัยนะ ไม่สระว่ายน้ำ ที่นี่ก็จะมาเล่นน้ำให้คนดู
อันนี้เป็นจุดรับคูปอง ทุกคนแล้วก็มีสระว่ายน้ำตะเมาะตะแมะ ให้ด้วย
ไปถ่ายไปด้วย
แล้วมันไม่มีไอ้นี่มันไม่มี หลังคา
ไม่มีสระว่ายน้ำให้เล่นนะทุกคน
นี่ไง ถ่ายเลยห้ามดื่มสุราห้ามนำสัตว์เลี้ยงลงห้ามทิ้งขยะ แล้วก็อันนี้เป็นโซนอาหารเช้าอาหารเช้าจะเสิร์ฟตั้งแต่ 7:30 ถึง 9:30 เราที่มีคูปองให้ เพราะฉะนั้นแล้ว เราขึ้นไปเอาคูปองแล้วไปเอาลูกก่อนแล้วค่อยกลับมากินใหม่ ทุกคนก็ถ้าเกิดตื่นขึ้นมาแล้วก็เอาคูปองมาแลกกับพี่เขาตรงนี้ค่ะ
ไม่แล้วใช่ไหม
เราเปิดมาแล้วทุกคน มาเลย มีคอนเฟลกมีซีเรียลมีนมให้ อันนี้ขนมปังโออันนี้ขนมปังนะคะ
ตั้งแต่กลางคืนมาแม่ใครกินขนมปัง
เดี๋ยวไปวางไว้ตรงโน้นก่อน พอมีน้ำผลไม้ตอนเช้าให้ด้วยนะคะอันนี้น้ำแข็ง น้ำอะไร
น้ำมะตูม
น้ำมะตูม บิดยังไง เนี่ยได้แล้วระวังข้างหลังนะคะ หนูจะเอาอะไร
โอนติน
อันนี้นะ
ของเธอแล้วก็กาแฟ
อันดับหนึ่งวิตามินซีเข้มข้น30เท่าช่วยลดเลือนจุดขังความแห้งขนาด
ข้าวต้ม ทุกคนคะนี่คือมื้อเช้าของพวกเราค่ะ เด็กๆยังไม่ตื่น ก็เลยจะต้องมาทานก่อน วันนี้น้ำทานน้ำมะตูมเมื่อกี้ แล้วก็น้ำส้มคั้นนะคะ กาแฟค่ะแล้วทานโอวัลตินนะคะ แล้วก็จะมีข้าวต้มไก่ นี่ค่ะ แล้วก็ชุดอาหารเช้าของเรา มีวันนี้สลัด แล้วก็ จัดมาหลายอย่างมากมาย นี่ค่ะ เป็นเซตอาหารเช้าของที่นี่นะคะ ก็หนึ่งห้องก็ได้สองท่านสองคูปอง ถ้าเสริมก็400เตียงเสริมนะ แล้วก็พร้อมอาหารเช้าด้วยอะไรเงี้ย แต่ห้องที่แม่ก้อยพักคือ1,300ไม่มีเตียงเสริมแล้วนะคะ เสริมไม่ได้อะไรเงี้ย ก็นี่เลยค่ะ ขอทานมื้อเช้ากันก่อนแล้วค่อยไปปลุกเด็กๆกันค่ะ